ครับวันนี้เราพามาดูเจ้า พารานี่ m10 ตัวนี้ครับนี่บลูทูธหมวกกันน็อต อาการ นี่ครับพาราดีพารานี่ m10 แกะมาแล้วครับนี่ ดูจากตรงนี้แล้วนี่ เหมือนเครื่องตกน้ำมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมขาแบตเตอรี่เป็นสนิมเขียวเนี่ยนะ แล้วก็นี่ที่บอร์ดจะมีเป็นคราบเหมือนขี้โคลนอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยนะฮะ เลยมันเนี่ยอาการมันชาร์จไม่ได้ ชาร์จไม่ได้เปิดไม่ติดเดี๋ยวยังไม่ได้วัดนะเดี๋ยวจะลองวัดไฟดูก่อน ลองวัดไฟแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ นี่ครับเนี่ยวัดแล้ว แบตเตอรี่ไม่มีไฟเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าบอร์ดช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คด้วยนะครับขั้วช็อตว่าไม่รู้ครับขอเช็คบอร์ดกันนะครับ ครับอย่างที่บอกข้างต้นคือบอร์ดเครื่องเหมือนโดนน้ำมาครับตอนนี้ได้ทำการล้าง ล้างแล้วนะ แล้วก็เช็คบอร์ดแล้วคือปรากฏว่ามีตัวนี้มันเสียอยู่นะครับเนี่ย สีอยู่นี่ครับ เหมือนมันรั่วอยู่นะครับเนี่ยมันมันช็อตไงครับเลยยกออก แล้วก็หาตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเครื่อง ชาร์จได้แล้วครับเปิดติดแล้วครับ เลยนี่เดี๋ยวประกอบก่อนเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมาลองให้ดูอีกทีนะครับแต่เนี่ยชาร์จไปเต็มแล้วแล้วก็ขั้วตรงนี้ครับ เหมือนเครื่องที่เคยทำครับถ้าเครื่องโดนน้ำขั้วตรงนี้มันจะช็อตดำเลยนะครับตอนนี้ แต่เป็นสนิมเขียวเราต้องล้างให้ดีกันนะครับไฟมันถึงผ่านนะมันไฟจะไม่ผ่านครับ ที่แบตเตอรี่ไม่มีไฟเขาว่าตอนที่มันโดนน้ำใหม่ๆมันช็อตกันครับเลยมันคายไฟออกหมดอันนี้มีไฟละ โอเคครับนี่แล้วลองเปิดให้ดู ครับ
I know you told your friend you're not okay.
ติดแล้วนะ ครับ แบตเตอรี่เต็มนะครับ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ ครับ
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could Be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
ครับเปิดใช้งานได้ปกตินะครับเนี่ย ลดเสียงเร่งเสียงอะไรได้นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยว ลองชาร์จให้ดูนะครับ ครับ ชาร์จได้ปกติครับแต่ว่าขึ้นแบตเตอรี่เต็มแล้วเมื่อกี้ชาร์จไปเต็มแล้วโอเคครับเดี๋ยวลองเปิดเครื่องกัน ก็ ยังใช้งานได้นะครับบลูทูธ พารา พารานี่ m10 นะครับก็การเหมือนเครื่องโดนน้ำมานะครับ ก็ ชาร์จไม่ได้เปิดไม่ติดนะครับก็ทำการล้างบอร์ดแก้ไขเปลี่ยน ไอ ซี ตัวที่เสียก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ย เนี่ย ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ